นี่คือสบเมยค่ะ หมายถึงแม่น้ำสารวิน มาประสบมาบรรจบกับแม่น้ำเมย ที่เห็นนี้ที่เรือจอดอยู่นี่คือแม่น้ำสารวินนะคะ ไหลมาจากประเทศทิเบต ก็ผ่านประเทศเราตรงนี้นะคะนี่ พอประสบกันก็ทำให้เกิดตกตะกอนเกิดเป็นเกาะขึ้นมา แล้วก็แม่น้ำเมยก็คือไหลแรงๆข้างหน้านั่นนะคะ สายน้ำจะไหลต่างกัน แม่น้ำเมยไหลแรงมากๆ แต่แม่น้ำสารวินไหลเอื่อยๆ พอมาประสบกันเสร็จก็ไหลเข้าสู่ประเทศพม่า ประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ตอนที่เขามาประสบกันทำให้เอ่อพัดพาตะกอนมาทั้งสองแม่น้ำเลย พอมาเจอกันก็จะทำให้เกิดการปะทะกันแล้วทำให้เขาเอ่อไหลช้าลงทำให้ตกตะกอนของดินที่พัดพามาทำให้เกิดเป็นแหลมเป็นเกาะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยช่วงที่น้ำลงนะคะ ถ้าช่วงน้ำขึ้นนี่ก็จะไหลแรงกว่านี้ แม่น้ำนี้คือแม่น้ำสารวินนะคะ เดี๋ยวก็จะไหลเข้าสู่ประเทศพม่า ส่วนเรือก็เป็นเรือโดยสารที่ใช้ล่องเที่ยวตรงเนี้ยนะคะ